ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พอเดี๋ยวจะทำให้
อ๋อ
สภาพของเจ๊สาในขนาด
เสร็จแล้วบ่าวก็ มาถ่ายเอา
เวลาสี่ทุ่ม
สวัสดีค่ะ อันนี้เวลาสี่ทุ่มแล้วบอก
สวัสดี
ก็แน่นอน
นึกว่านอนเลยพี่น้องสี่ทุ่มมาประวัติตั้งแต่เมื่อคืนก่อนยังบ่ทันอาบน้ำ
ยังว่าจะได้นอนโอ้ยอาบแล้วมา
โอ้เอายังบ่ได้นอน ยังบ่ทันได้นอน
เจอกัน
ไปซื้อของกลับมาก็จนค่ำจนมืดกินข้าวแล้ว
เออ กินข้าวหรือเปล่า
ก็กินแล้ว
บอก
พี่น้องบ่รู้ความสู้ชีวิตของนางนะ
มาเด้อ มาเด้อ
มี FC คนหนึ่งเขาสั่งของแต่เขาไม่รับของเขาเป็นยอม
เออลืมถามชื่อ
ยอมจ่ายค่าแรงยอมซื้อเขาซื้อเขาซื้อของแต่เขาไม่เอาของ
ซื้อซื้อช่วยซื้อช่วยพูดง่ายๆ
ซื้อช่วยทำบุญ
ช่วยแต่ไม่เอาน้ำพริก
ก็ช่วย
เออ
ขอ
อ๋อ
เขาให้ให้เป็นตังค์แทนแต่ลืมถามชื่อ
ถามถามชื่อเรียงนามเขาก็ไม่บอกเขาไม่บอกเรียงนาม มาทั้งหมด
เขาไม่ประสงค์ออกนามไง
สามร้อย
ใช่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
เขาเพิ่งโอนมาให้เมื่อกี้เลยว่า
อ๋อ
เขาบอกกำลังดูคลิปบ่าวบอยอยู่
แล้ว แล้วก็มี
ช่วยซื้อแต่ไม่ไม่เอา
ไม่เอา
มีเจ้าหนึ่ง
ของ
ไม่เอาของแต่
จังหวัดอะไรนะ ที่ว่า
ไม่
ถ้าค่าส่งเป็นร้อยเขาขอยกเลิกเขาไม่เอาเขาคนภูเก็ต
คนภูเก็ตเขาบอกว่าถ้า ค่าส่งหนึ่งร้อยเขาไม่เอา
ภูเก็ตมันก็ไกลนะเนาะ
อืมเราก็เราแต่ว่ายังเออ
พี่น้อง
ยังไม่รู้จะพูดยังไง
ก็ตามที่เราแจ้งไปหั้นแหละเนาะ
ก็ยังว่า
คือ
เรา
หนึ่งคืออันดับหนึ่งคือ
เราไม่รู้ค่าส่งยังไม่รู้ค่าส่งเลย
ยังบ่เคยส่ง นางขายของมาสิบสองปีแล้วนางยังบ่เคยส่งออนไลน์หรือว่าส่งไปรษนงสนีย์
เลยไม่รู้ว่าค่าส่งน่ะประมาณเท่าไหร่
พี่ว่าไปหานะพี่บอยไปหาเนี่ย
อืม ก็บ่รู้ว่า
จากจากสุรินทร์ไปภูเก็ตอะไม่รู้ว่าค่าส่งเท่าไหร่
เพิ่นบ่เอาก็บ่เป็นหยัง แต่ในส่วนตรงนี้น่ะเฮ็ดให้เพิ่น
จ้ะ
ให้ครบแล้วก็พอ
พูดหมายถึงคนที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าอยากได้จริงๆเนาะมันก็จะง่ายถ้าไกลมันก็จะเพิ่มบวกค่าส่งค่าอะไร แต่ว่าก็ไม่ว่ากันก็ต้อง
มึงดู
แต่เขาก็สั่งว่าเอากาก
ขอบคุณ
นางน่ะสิว่าแนวซั้นจนสิสี่ทุ่มแล้วยังบ่ได้นอนบ่ได้โอ๊ย
หมูกับปลาร้า
เดี๋ยวสี่ทุ่มเลย เดี๋ยวเที่ยงคืนนี่ก็ไปรับของ
นี่ตัวอะไรนี่
แล้ว
แล้วนี่น่ะตัวอะไร
ตัวเหงา
ฮะ ลูกสาวก็มีแต่เหาเซามีเหาแล้ว
แล้วก็มี FC คนหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพโทรมาถามว่าบ่าวบอยแบบนี้กลับวันไหน ก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ไปขอนร้อยเอ็ดเนาะ
อืม
ร้อยเอ็ด
ไปร้อยเอ็ดน่าจะกลับมาลืนค่ะ เขาบอกว่ามาไม่ทันเขาเขาอยู่กรุงเทพตอนนี้ แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามาจากกรุงเทพจะแวะมาดูสงสาร
มาดูหลานมาดูบ้านแล้ว
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเอ่อ
เขาสงสารเขาบอกว่าสงสารนะ
เอ่อข้อมูลเราน่ะอยู่ในในในเครื่องที่เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นี้เนาะ อยู่ใน iPhone เครื่องนี้ เดี๋ยวเราสิส่งรายละเอียดรายการที่อั่นเพิ่นสั่งมาก่อนแป๊บหนึ่ง จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะพี่น้องเอ้ยสิหนีปะนางแหละนางก็สิงมมืดแล้วบัดนี้นะ
งง
โอ้ยสภาพ
เองก็ยังงงๆอยู่
อืม
บ่อีกอย่างเราบ่ได้เตรียมตัวตั้งหลักบ่ทันเด้ของก็บ่ได้เตรียมปุ๊บปั๊บแล้วมีคนสั่งแล้วก็รีบไปซื้อเลยจั่งซี้
ยังเลย อ๋อ มันปูปรับ
เจสา
อ่า
เอ่อ ในระหว่างนี้น่ะ คือสิส่งให้ได้เบิดเนาะแม่นบ่
ได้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 เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยจะจะแพ็คให้พรุ่งนี้บ่าวก็มามาถ่ายดูที่ที่จะเดี๋ยวเรียงไว้ให้
โอเค
แต่ว่าของก็เตรียมมาพร้อมแล้วพี่น้องเพราะว่า
จ้ะเตรียมไว้
เดี๋ยวถ้าถ้า ถ้า ถ้าว่ายังบ่ทันไปเดี๋ยวสิมาเบิ่งเอง
นี่ อันนี้จะเป็นอ่า
เออ
กล่องใส่น้ำพริกก็ไปซื้อวันนี้
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าไล่ อั่น รวมค่ากล่องค่าส่งนำเด้อเจ๊สาเจ้าจั่งสิบ่ขาดทุน
แต่ทุกอย่างก็คือมันมีค่าใช้จ่ายนะ
มันคิดบ่ออกแบบ
คิดว่าออกแล้วมันบ่ฮู้ราคาน่ะ
จักเราสิ
เพราะว่าเขาบอกเคย
ที่จริงน่ะนางขายอยู่หน้าร้านนาง
เคย
นางขายโลละสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
แต่ว่าเป็นถุงก็ถุงละยี่สิบบาท
สิบบาท
แบบว่าก็ขายง่ายเนาะเขามาซื้อขาย
ขายง่าย
อันนี้แบบว่าออนไลน์ปุ๊บนี่
งง
ต้องหลายระบบเลยบัดต้องบรรจุกล่องต้อง
เลยบ่ฮู้
ไปรษณีย์ส่งสนีย์ต้องรู้จักแบบ
แล้วก็มีมีผู้แนะนำมาว่าให้เจ๊สาน่ะส่งไปรษณีย์
ขนส่งแต่ละที่
แล้วก็บอก อ่า เขาเจ้าว่า บอกทางไปรษณีย์บอกเจ้าหน้าที่ไปว่าเป็นอาหารแปรรูป เขาเจ้าก็สิคิดเป็นกล่องละ
อ๋อห้าสิบ
อ๋อ มันจะได้ อ๋อเขาจะคิดเป็นอ่าไอ้นี่
แม่น คิดเป็นกล่อง ถูก ราคาถูกให้
อ๋อ
แต่มันสิไวบ่แหละ
เออ
อันนี้ช้า
นั่นเรื่องของ
อ่า
ช้าคือช้า
เรื่อง คนรอน่ะรอบาดนี้เพราะฉะนั้นแล้วอิหยังก็ตามแต่
แต่ว่าที่เพิ่นอยากส่ง
คือเราอยากอยากส่งให้อยากส่งให้เร็วที่สุด
เนาะ เราก็บวกลบคูณหารให้ใส่ตัวนั้น เออ
คือที่เพิ่นส่งเนี่ยคือเพิ่นอยากส่งแบบเร็วที่สุด
บ่ได้เร็วที่สุด
แม่น
ไวที่สุดเนาะ
นั่นแหละ
จักเร็วบ่เร็วเบิ่งดูจนสี่ทุ่มแล้วยังบ่ได้นอนอยู่นี่
อย่าว่าที่ซุ่ม
บ่ได้นอนหรอกบ่าวจะไปเอากากหมูตอนตีหนึ่ง
เที่ยงคืนจะไปเอาแล้วเดี๋ยว
อ้าว
เที่ยงคืนก็จะไป
เที่ยงคืนก็ไปเอาแล้วก็มาเตรียมของ แล้วมื้ออื่นสิได้ขายของอยู่บ่ไปร้านอยู่
จ้าเตรียม ก็ยังบ่ทันฮู้เลยนี่ว่าคันแล้วก็สิได้ไปขายคันบ่แล้วก็บ่ได้ไปขายก็สิเฮ็ดแต่น้ำพริกให้เขา
เนี่ย อ๋อ
ถ้าเบิ่งไม่ถูกเหมือนกันก็เลยงงๆ
อันนั้นคือปลาใช่ไหม
จ้าปลา
ปลาย่าง
ปลาย่างครับ
เนื้อปลาไม่ใช่ปลาแห้งนะจะปลาย่าง
โอ้น่าจะอร่อย แต่ทอดเอาใช่ไหม
ทอดเอาค่ะ
จะได้เร็วกว่า
ทอดเอาครับ
ย่าง
อันนี้คุณกำลังหั่น
ตะไคร้ค่ะ
นึกว่าข่า
อันนี้เป็นเครื่องอ่า
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบองค่ะ
ปลาร้าบอง ต้องเน้นอ่าเครื่องเยอะหน่อย
ลายเจ๊สา
จ้า
ของคุณมีลายใช่ไหม
มีค่ะลายมีค่ะ
แล้วช่างแดนลายช่างแดนนั่นเหรอครับ
ไม่รู้
ลายลายลายท้องหรือลาย
ลาย
ลายหน้าท้องของคุณใช่ไหมเจ๊สา
และ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เจ๊จ๋า
เนี่ยก็เปลี่ยนให้แล้ว
อ๋อ คุณมีลายอยู่
มีค่ะลายก็มี
ลายเฟซบุ๊กติดต่อได้
โอเค เอาไอดีของคุณมาซิ จดมาเดี๋ยวจะ
เอาไปบอกลูกไป
ปักหมุด ไหน เอาจดใส่กระดาษนั่นแหละ แล้ว แล้วก็เอามา
เอาเอาทั้งสองก็ได้บอยทั้งสองก็ได้ลูก
โอ้ย เบอร์โทรของคุณ
บอกไปเลยลูก
เอา
แต่แม่จำไม่ได้เบอร์โทรตัวเองไม่เคยจำเบอร์ใครได้สักคน
อืม
ก็ตายในป่า
ตอนนี้สมองอื้อไปหมดแล้ว
ตอนนี้
แม่นแบบว่าสมองนางแบบว่า
ไปไม่รอดแล้วตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ออเดอร์เข้ามานะคือแบบนางกดดันมากเลย
ก็กลัวส่งไม่ทันกลัวกลัวไม่ได้ครบ
ถามว่าหลายบ่มันกับบ่ถึงกับว่าหลายเนาะแต่ว่าหนึ่งมันบ่เคยมันเป็นประสบการณ์แรกก็เลยแบบตั้งตัวไม่ทัน
บ่ได้แต่มันบอกเคย อะไรดี
สัตว์ปีก คุณเลี้ยงสัตว์ปีกใช่ไหมหืม
อุ้ย มาจากไหนเนี่ย
ไม่แต่คนที่เขาอยากสนับสนุนเขาไม่ต้องการอ่า
สงสารเจ๊สาใช่ไหม
สงสารเจสามาก
อยากได้ของ
อะจดเบิดหรือยังเนาะรายการนี้เนาะ
แล้ว
คือสิเบิดแล้วล่ะอืม
จดหมดแล้วบ่ลูก
อืม
อย่าให้ตกของลูกค้านะเด้อลูกเด้อ
ลูกค้าคือ
พระเจ้า
อืม
จะด่าจะว่าก็พระเจ้า แต่ไอ้อีกอันหนึ่งอะส่งจะว่ายังไงบางที่เขา
อะไรนี่ อะไรนี่
หมายที่ว่าภูเก็ตนะจะว่ายังไง
ก็แล้วแต่เขา
ในไสอันที่ว่าสงขลานั่นอ่า
ไม่เราก็ยังให้คำตอบไม่ได้ไงเราไม่รู้
อืม เราก็เราเราไม่รู้
แล้วก็ไปส่งพวกนี้แล้วก็ให้คำตอบเขาเพราะเขายังไม่ไม่ confirm ไงแล้วก็บอกเขาเออแค่นี้แค่นี้เพราะถ้าเขามันเกินที่
ไส LINE น่ะอยู่ในไส
เขาพูดก็เราก็ไม่ต้องอันนั้น
หนูบอกบ่าวหน่อยลูก เราก็ยังไม่รู้คำตอบนะบ่าว
ไม่ก็เขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าเกินถ้าเกินอ่า
เกินร้อยหนึ่งไม่เอา
เกินร้อยไม่เอาก็ก็ตามนั้นแหละ ถ้าว่าเกินร้อยเราก็ไม่ต้องทำอะไรเขา
โอเค
อืม
เราก็บอกเขาว่ามันค่าส่งมันแพงหรือว่าถ้าไม่ไม่ถึงเราก็ส่งให้เขาไง
อืม
ตามนั้น
ก็รอให้เขาเจ้ามา มากินเองอยู่พี้แหละ มันจั่งสิอันนี้เดี๋ยว
พี่น้องผู้ใดอยู่แถวไก่กะ
เพิ่นแวะมา
แวะมาซื้อเองก็ได้
อยู่หน้าร้านเลย ซื้อซาวบาทสามสิบบาทนี่นะ
อืมผ่านไปผ่านมากะซื้อซอย
โอ๊ย ไม่ไหวเลยนะ
พอถ้าไปซื้อที่ร้านมันก็สิมีหลายอย่างเด้หมูปิ้ง
ไก่ย่างไก่ทอด
ไก่ย่างไก่ทอด
ผัวเพิ่นทอดหยังนะ
มีหมดหลาย ๆอย่าง
ทอดปลา
อืม
ทอดปลาไว้ ให้มันเย็น
แล้วค่อยมาแกะเนื้อ
พี่น้อง เดี๋ยวเราสิลง อ่า ID LINE เจ๊สา แล้วก็เบอร์โทรเจ๊สา ให้ทุกคนได้รับรู้กัน เบิ่ง เบอร์โทร อั่น เพิ่นอิหยังวะ เจ๊สา ศูนย์แปดเก้าเจ็ดใช่ไหม
อืม
สามสองเก้าศูนย์ห้าเก้าสี่แม่นบ่
ครับ เบอร์ข่อยอยู่ไสเอ่ย
เจ๊สาเก้าช้อน นี่นี่นี่เดี๋ยวสิบอก LINE ให้พี่น้องมา
เก้าสี่นะบ่าวศูนย์เก้าเจ็ดสามสองเก้าห้าศูนย์เก้าสี่
มันเราจั่งเปลี่ยนรูปก็ได้เด้อ เพราะว่ารูปอันนี้นะมี มันเป็นรูปซุมข้อย
อ๋อหูชุ่มเจ้านั่นแหละเอา
อ้าวนี่เด้นี่
ใส่แน่โหลด
พี่น้องนี่ มีบ่าวหมีแล้วก็แม่น้องเทน แล้วก็เจ๊สาเก้าช้อน นี่เด้ ID LINE เพิ่น เบอร์โทรเพิ่น อันนี้ อันนี้ ID LINE จ้า หรือว่าสิสแกน QR code ก็ได้นะจ๊ะ นี่รีบสแกนแล้วนี่ หยุด หยุดวิดีโอแล้วก็เอา อ่า LINE มาสแกน อืม ติดต่อเพิ่นเอง ให้เขากดรับให้เด้อ ติดต่อแล้วก็ทักมาโลดพี่น้อง เพราะว่าเจ๊สาก็สิเล่นบ่เป็นปานใด
แต่ ในระหว่างที่มีโอกาสก็ต้องระวังเด้อก็คือมันสิมีมักพวกอ่า18มงกุฎมาหรือว่าพวกต้มตุ๋นจั่งซี้น่ะ เขาเจ้าเบิ่งคลิปเขาเจ้าก็สิมาหาเจ้าคือกัน
อืม
<laughs> เนาะเจ้าก็อย่าไปมั่วกับเขา
อืม
มาขอนั่นเลขบัญชีโน่นนี่นั่นหรือว่าที่แบบไอ้นี่อะ
นั่นแหละ นี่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 พี่
นี่แหละ
อย่าโอนมั่ว
น้อง เบอร์โทรเนาะ ถ้าเกิดว่าบ่สะดวก อ่า ทาง LINE ก็โทรมาเบอร์โทรเจ๊สาได้เนาะ สิสั่งเท่าใดก็ได้ โอ๊ยบ่หลายก็สั่งครึ่งโลซะพี่น้องเอ้ย หรือว่าโลหนึ่งแค่สามร้อยห้าสิบบาทหนึ่ง แล้วก็ค่าส่งก็
นี่แหละมันสิมันสิงงตรงนี้แหละตรงสิยากนี่แหละ
บ่รู้
เดี๋ยวช่วงเอ่อหยังสลพวกค่าส่งนี่เดี๋ยวผู้อื่นก็รู้แล้วรายละเอียด
อ๋อพอ
อืม
ว่าส่งไปจังหวัดใดราคาเท่าไหร่
มื้ออื่นค่อยบอกนั่นแหละ
ไกลไกลเท่าใดเนาะ
จ้าเพราะว่าตอนนี้ยังมึนตึบอยู่
อันนี้เราบ่เคยรู้
อืม
ยังบ่ฮู้เลยว่านั่นค่าส่งเท่าไหร่
ไปถามที่หม้องขนส่งพู้นแหละ
อืม นางสู้ชีวิตมากเลยทุกคนแต่ว่า โดนชีวิต สู้กลับ นี่สิเป็นเครื่องของนางเนาะ น้ำตาล แป้งนัว
ไปซื้อมามื้อนี้แหละ
หัวหอม หัวหอมนางก็ยังหั่นบ่ทันแล้วบ่นี่
คั่วแล้วอยู่ข้างหลังแต่ว่าคั่วเป็นบางอย่าง
แล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้คั่วหมด
อืม
ก็เดี๋ยวจะสรอยจำแล้วก็แผนกคั่วก็คั่ว
อืมทำทีเดียว
พี่น้องจ๋าเราบอกเจ๊สาแล้วว่า เวลาตำน่ะให้สาปิ ให้ใส่ผ้าปิดปากเด้อ น้ำลายสิกระเด็นเราบอกนางแล้ว
เออ
ก็ขอบบุญขอบคุณพี่พี่เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละที่ซื้อช่วยเนาะ
ขอบคุณเด้อ
เดี๋ยวเราก็สิค้าหาของ หาของมาขายออนไลน์คือกัน
เอา
อ้าว เรารู้ว่ามันได้ขายดิบขายดีขนาดนี้เนาะ
อย่าเถอะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เห็นคนอื่นทำเหมือนง่าย แต่มันไม่ง่ายเนาะ
มันเมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อยแต่ก็สู้ได้
เมื่อยเลยยัง
เพราะว่าเจ๊สาน่ะต้องดูแลอ่า
เมื่อยเลยยังไม่ได้นอนเลยนะ
ต้องดูแลหลาย หลายหลายชีวิต
หลายชีวิต
โอ้ยอย่าว่าพี่น้อง
บ่ว่าสิเป็นทางบ้าน
นางน่ะแมวจรจัดนางก็เอามาเลี้ยงหมาก็
เอามาเบิด
มีบ่ได้เลี้ยงแต่คนได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอีก
อ้าว บ่เจ๊สา
เออ
เจ้าเอามาเลี้ยงเลยติน่ะ
ขออีตนมัน
แมวตัวน้อยๆ แมวจรจัดแล้วเอามาเลี้ยง
ขออีตนมันข่อยก็ฮักเบิด
อืม
ฮักคือลูกข่อยนี่แหละเบิดทุกคน
ชื่อหยังเกาะแมวของนางน่ะ
ปีใหม่
ปีใหม่
อื
น้องปีใหม่ไหนเราจะไปไสแล้วน้องปีใหม่
ม อืม
เอาไปหลังครัวแล้ว
นี่
ถ้าก็เฮ็ด
เขาบอกให้เอาไปปล่อยวัดแต่จะทำไม่ลง
ผู้ผัวเพิ่นก็
สงสารก็เลย
อันนั้นอยู่ คือเรามานี่เรามาเก็บภาพแหน่แล้วก็มาส่งออเดอร์ให้เพิ่น ไปเช็กเบิ่งเด้อเงินน่ะเด้อว่ามันเข้าแท้บ่ที่อันนี่นี่นี่ที่เพิ่นสั่งมานี่
อืมอืม อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเช็คเบิ่งแน่นะแต่ละคน
สรุปแล้วนี่มีจักเจ้านี่สั่งเข้ามานี่เนาะจ่ายเงินเรียบร้อยนะสิบเอ็ดคนพี่น้องจ๋า
สิบสองสิบเอ็ดคน
แต่ว่าอยู่สงขลาน่ะลบออกแล้วแม่นบ่
ยังเพิ่นหูแล้วนี่
เออ นี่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 
ถ้ามีมาก็ก็ส่งต่อได้
เบิดแล้วแหละสำหรับออเดอร์นี่เนาะก็
พรุ่งนี้ค่อยว่า
เอาไปลองชิมเบิ่งพี่น้องไปกินเบิ่งก่อน ถ้าจั่งใดถ้าแซ่บถ้าติดใจก็
เสื้อกันทำต่อ
add LINE เจ๊สาหรือว่าโทรมาหาเจ๊สาโดยตรงเนาะเพราะว่าเรานะเราเรารับได้อยู่เฉพาะตอนที่เราอยู่ในนี้นะ ถ้าเกิดว่าเรากลับบ้านไปหรือว่าเราอยู่ไสก็ตามแต่นะ มันสิยากเนาะเพราะว่ามันอยู่คนละบ่อนเด้เจ๊สา
บ่ต่อไปเพิ่นก็สิรู้รายละเอียดอยู่คัน
จ้ะ
อืม
แต่ตอนแรกๆก็ยังงงๆอยู่
คันได้ส่งเทื่อหนึ่ง
ยังงงค่าส่งนี่แหละ
เพราะว่า
<laughs> บอกบ่ได้
อืมอืมอืมมันเลยกะบ่ถูกเนาะ
กะบ่ถูก
อ่า หลายคนว่าให้แม่น้องเทนนั่นเปิดออเดอร์ ว้าย ไปเว้ากับแม่น้องเทนเรียบร้อย อันนั้นนะ
อืมเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่เรียบร้อยเพิ่นว่าเพิ่นบ่รับ
อืม
เพิ่นบ่ไหวเพิ่นว่า
เพราะว่าบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นคือกันกับ
บ่จัก
ข้อยนี่แหละ
เฮ็ดบ่เป็นคือกันกับเจ๊สา เพราะฉะนั้นแล้วจะไปนอนก่อนทุกคน
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะตอนเช้าๆเพราะว่า
เฮ้ยหาเลย
ก็สิมาซ้อมมึงอยู่เจสายสิได้นอนอยู่บ่
อ่า
เขาเปิดแปดโมงวันส่งเนาะ
อืมส่งเปิดแปดโมง
อืม
เทศบาล
เพราะฉะนั้นแล้วก็พุ่นละ
เทศบาล
อืม
สิส่งกับพุ่นละแปดโมงแปดโมงกว่า
สีส้มแน่นอนเลย
อืม สีเหลือง
อืม
สีสีส้มดิ
ลูกค้าเราก็สีสี
สีส้ม สีส้ม สีส้ม
สีส้มถ้าหน้าเทศบาลนะ
แต่แต่สีเหลืองเนี่ยไม่แน่ใจอยู่ตรงไหน
โอเคพี่น้องจ้าไว้พ้อกันใหม่เด้อมื้ออื่น สวัสดีทุกคนทุกท่าน
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่การอุดหนุนเจสาพี่น้อง
ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจใจค่ะดีค่ะค่ะ
แล้วก็
ต้อง
ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนที่ซื้อนำเจ๊สาน่ะให้พวกเราน่ะถือเมือบ้าน
ก็ดีใจแท้นะ
ค่ะ
บางคนที่ก็มีเด้ซื้อแต่บ่เอาของให้เงินซื่อๆก็มี
บเอาของให้เงินซื่อๆก็มีขอบอกขอบใจเด้อ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ
อันนี้
นางสิได้มีลมหายใจต่อ ไม่ไหวจริง
ให้ต่ออายุ
ๆ
แต่ว่าคนที่ซื้อให้บ่มีเอาเมื่อกะบ่มีบ่หิวเมื่อปานนั้นดอก
อืม
สั่งหกกิโลเจ็ดกิโลให้หิวเมื่อกะแบบเอาไว้ให้เพิ่นขายเนาะเราก็สิเอาเมื่ออยู่จักสองสามกิโลจั่งซี้แหละ มันหลายโพด
นั่นแหละพี่น้องขอบคุณพี่ๆใจดีทุกคนทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนเจ๊สาเนาะ
เออ
การที่นางได้ขายนี่ก็
โอ้ยถือว่าเป็นเป็นบุญแล้ว
นางก็มีกำลังใจขึ้นมาอีก
เป็นบุญมาก
มีแรงสู้
มีแรง
เออนางก็มีแรงสู้ขึ้นมา
ต่อแล้ว
นี่ทอดปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
จ้า ไปอยู่ตั้งสามสี่ กิโลห้ากิโลพอทั้งคืนเลย
ค่าส่งค่าหยังนี่มันก็ต้องได้ขี่รถไปส่งอีกพี่น้องเอ้ย
เสียเวลาเสียน้ำมันเสีย
แม่นน้ำมันก็ฟังดูสิ นางเคยเติมครั้งละร้อย
ครั้งละร้อยค่ะ บ่าวมานี่แหละได้เติมครั้งละห้าร้อย
อืม ฮึ
แอร์ก็ได้เย็นขึ้นมา
แอร์ก็เย็นค่ะ นี่ต้องขอบพระคุณทั้งแอร์ทั้งน้ำมัน
อืม
ไม่งั้นก็อยู่แอร์แอร์
ร้อนร้อน
แอร์แอร์ธรรมชาติ
หวังว่ามาคราวหน้าอาจจะได้แบบนั่งดีกว่านี้นะ เจสา
แบบไม่มีเบาะใช่ไหมมึง
เอออย่างน้อยก็
เออพากันฮุบเข้าไปในในเลยบ่มีเบาะ
ถอดเบาะออกหมดเลย
แม่น แล้วก็เอาตั่งอี้เด้ตั่งเฮ็ดกับข้าวเราเด้
โอ้ยมันดุอีเบิดแล้ว
คือไปนั่งแทน อืม
นี่แหละถ้าได้เงินค่าน้ำพริกนี่แหละเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเบาะเผื่อ
สภาพ
นี่แหละ
ขอบพระคุณหลายๆเบิดทุกคนนั่นล่ะที่อุดหนุนเนาะก็ขาดตกบกพร่องจั่งใดจั่ง
จะเออติดต่อให้บ่าวบอยมาเด้อ
ติดต่อไปหาเราใหม่ก็ได้ อืม
เดี๋ยวจะส่งไปอีกรอบใหม่
แม่นก็รวมแล้วก็สิบ
สิบ
สิบท่าน สิบคนสิบออเดอร์
สิบเจ้าเนาะกะก็บ่หลายแต่ว่ามันยังแบบ
สิบเจ้า
ยังปรับตัวบ่ทัน
สิบเจ้าเด้อ เจ๊สา อย่าลืม
สิบเจ้านะคือส่งพรุ่งนี้
ใช่
นางก็สิเฮ็ดส่งให้ทันมื้ออื่น
เนาะ
ท่านมืออื่นนี่แหละอย่าให้ท่านมืออื่นเบิดทุกคนนี่แหละ
หั้นเด้นะตามนั้นแหละ
ไม่ไอไอที่เจ้าว่าสามสี่กิโลเนี่ย ให้หลานจดหรือยังเบา
สี่กิโลน่ะให้ข้อย
นั่นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องลงเนาะ
บ่บ่ได้จด เออบ่ต้องลง
โอเคโอเคเออนั่นแหละ
เพราะเราไม่ได้อันนี้.